สวัสดีครับทุกท่านพบกับฟองคุงอีกแล้วในรายการ ซี ที ที CREED TEAM TV นั่นเองนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นพ่อแม่ลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายเด็กเล็กเด็กแดงหรือเป็นซูเปอร์แมนก็สามารถดูรายการของพวกเราได้นะครับ อ่า ฟองคุงวันนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับ Minecraft นั่นเองนะครับ โจทย์ปัญหาของวันนี้คือ What Minecraft Minecraft นั่นคืออะไรนั่นเองครับผมขอตอบเลยนะจุดๆนี้นะครับ Minecraft นั่นก็คือ เกมครับผม โอเคครับ นะเดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายแบบมีสาระแล้วคราวนี้ ไม่ไม่ไร้สาระแล้วจริงไหมครับคุณสาระครับ โอเคครับเข้าเรื่องครับหลังจากที่คุยกับท่านสาระไปแล้วนะครับเขาไม่ตอบอะไรกลับมาเลยโอเค คือเริ่มอธิบายแล้วนะคือ Minecraft นั้นคือเกมที่ส่วนใหญ่แล้ว จุดเด่นของเกมนั้นก็คือเป็นสี่เหลี่ยมโอเค และตัวพระเอกของเราจะมีความเทพอยู่ในตัวความเทพนั้น มันเป็นพรสวรรค์สำหรับบางคนเดี๋ยวเราจะบอกให้ดูทำไมถึงพระเอกใน Minecraft มันต้องพลังวิเศษอะไรมันมีหนึ่งไอเทมหนึ่งชิ้นที่สามารถทำให้คุณนั้นเป็นเทพได้ นั่นก็คือ เนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ย มันคือมือของเรานั่นเองโอ้โห มือใน Minecraft นั้นนะครับสามารถทำได้ตั้งหลายสิ่งนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับมือใน Minecraft นะครับสามารถทำได้หลายอย่างแม้กระทั่งตัดไม้นะครับทุบหินยังทำได้เลยครับพี่น้องแม้กระทั่งดินยังเอามาได้ แถมถือได้อีก วางก็ได้ ขนาดบล็อกที่แข็งแกร่งที่สุดใน Minecraft มันก็ยังสามารถ ต่อยได้สามารถเปิดกล่องได้ สามารถเปิดกล่องคราฟได้สามารถเปิดเตาเผาได้สามารถไปตีเหล็กก็ได้และยังสามารถเปิดสมุดเวทได้อีกยังสามารถต่อยไก่ได้ ตายด้วยนะต่อยไก่ยังไม่พอต่อยหมูได้ด้วยขนาดวัวยังต่อยได้เลย ยังสามารถไป fight กับ monster ได้อีก monster ตัวเล็กก็ฆ่าได้ขนาด monster ที่เป็นแมงมุมก็ยัง fight กับมันได้และยังเป็นบุคคลที่สามารถทนทานต่อแรงระเบิดของ creeper ได้ สร้างประตูมิติยังสามารถทำได้เลยด้วยมือของเราเองเผาป่ายังทำได้ ด้วยมือของเราเอง ยังสามารถกินยาได้ สามารถโยน potion ได้และยังเป็นบุคคลที่สามารถเก็บของได้เยอะที่สุด นี่ช่องหนึ่งใส่ได้หกสิบสี่เนี่ย ขนาดโยนไข่ยังทำได้เลยแถมมือของเรายังสามารถใช้สร้างบ้านได้อีกและยังเป็นบุคคลที่สามารถโดดจากที่สูงแล้วไม่ตาย ได้ไหมครับก็ยังสามารถนอนได้ด้วยยังสามารถทนต่อแรงระเบิดของ ที เอ็น ที ได้ยังอีก ตูม ไม่เป็นไร อีกทีนึง ตูมไม่เป็นไร เรายังเป็นบุคคลที่สามารถว่ายในลาวาได้นานที่สุด คนปกติเขาตายตั้งแต่ลงแล้วโอเคครับฟองคุงกับคุณสาระก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเอ๊ะเดี๋ยวก่อนไปเหมือนลืมบางอย่างว่ะ เออใช่ลืมเปิด intro รายการ